สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดิศรชาแนลเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวของการสมัครสร้างช่อง YouTube นะครับว่า เราจะสมัครยังไงนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ มีความสนใจที่จะสร้าง Channel นะครับ หรือช่องเป็นของตัวเองนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้ ไปทำแล้วก็ ไปชมพร้อมกันนะครับว่าจะมีขั้นตอนลักษณะการทำนั้น ยากง่ายเพียงใดนะครับ ซึ่งแต่ก่อนกับปัจจุบันนะครับ วิธีการสมัครช่อง YouTube ก็แตกต่างกันไปนะครับ แต่ก่อนอาจจะ กรอกข้อมูลลงเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ กรอกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ก็สามารถที่จะมีช่องเป็นของตัวเองได้แล้วนะครับ แต่ก่อนต้องมีการ กรอกข้อมูลต่างๆนะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อบัญชี AdSense นะครับ สมัครบัญชี AdSense ไว้เลยนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้เราสามารถที่จะสมัครตอน ที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ได้นะครับ หรือจะสมัครล่วงหน้ากรอกข้อมูลไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมวิธีการ สร้างช่อง YouTube นะครับว่าจะมีวิธีการยังไงนะครับ มีขั้นตอนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ อันนี้ผมจะใช้มือถืออีกเครื่องนะครับทำก็กดไปที่ตรงวงกลมนี้นะครับ ก็คือโลโก้ช่องนะครับ กดเข้าไปก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เราก็เข้าไปกดตรงที่คำว่าช่องของคุณนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของช่องของเรานะครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับว่าจะตั้งชื่ออะไรนะครับ ตรงคำว่าชื่อนะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ พิมพ์ชื่อช่องของเราตามต้องการเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่าสารดีนะครับ ตรงนามสกุลนะครับ เราจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะใส่คำว่า Channel นะครับ ต่อจากสารดีนะครับ ก็คือสารดี Channel นั่นเองนะครับ หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดตรงคำว่าสร้างช่องนะครับ ตรงนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการสร้างช่อง YouTube หลังจากนั้นก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เราลองกดไปที่วิดีโอนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งสร้างช่องไปนะครับ กดมาที่ตัวโลโก้ของช่องนะครับ ก็จะขึ้นมาลักหน้าตาลักษณะอย่างนี้นะครับ ลองกดที่ตัวโลโก้อีกครั้งนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็คือให้เราสร้างวิดีโอแล้วก็อัปโหลดนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ต่อไปเราก็จะไปใส่โลโก้ช่องของเรานะครับ ใส่รูปภาพก็กดตรงมุมขวาบนนะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จะเห็นเป็นรูปกล้องถ่ายรูปนะครับ ตรงวงกลมก็กดเข้าไปนะครับ กดอัปโหลดภาพถ่าย แล้วก็เลือกรูปภาพในเครื่องของเรานะครับ ในเครื่องโทรศัพท์ของเรา ก็จะขึ้นมาแล้วก็กดคำว่าอนุญาต แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะมาใส่หน้าโปรไฟล์ช่องของเรานะครับ นี้สามารถย่อขยายได้ หลังจากนั้นก็ตั้งเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่าบนโลโก้ช่องของเราได้เปลี่ยนเป็นรูปภาพที่เราเลือกไว้แล้ว ตรงมุมขวามือด้านบนตรงนี้นะครับ ที่วงกลมไว้ หลังจากนั้นเราก็กดออกจาก YouTube แล้วก็เข้าไปที่ Google หรือ Google Chrome ก็ได้ พิมพ์คำว่า YouTube Studio ได้เลยครับพอเราพิมพ์เสร็จแล้วก็กดค้นหาก็จะเด้งมาหน้านี้ ก็กดคำว่า YouTube Studio หรือ studio youtube dot com กดเข้าไปเลยครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ หน้าแดชบอร์ดของช่อง ก็จะมีรูปคนยืนถ่ายรูปนะครับ ก็คือให้เราอัปโหลดวิดีโอลงนั่นเอง ทุกอย่างยังเป็นศูนย์หมดนะครับ เพราะว่ายังไม่มีคลิปวิดีโอที่เราอัปโหลดลงเราก็จะเข้าไปที่ตัว S นะครับ ก็คือตัวที่สร้างรายได้ ก็จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ ในขั้นตอนแรกๆ ก็ยังไม่มีอะไรทุกอย่างเป็นศูนย์หมด จะสังเกตเห็นว่ามีตัวหนังสือสีน้ำเงินด้านล่างสุดนะครับ แจ้งเตือนเมื่อฉันมีสิทธิ์ เราก็ทำการกดเข้าไปนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็คือ เมื่อเราครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตาม สี่พัน ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนเรานะครับ ให้เราเปิดสร้างรายได้นั่นเองนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ อัปโหลดคลิปวิดีโอต่างๆลงได้แล้วครับ เพื่อให้ครบตามเกณฑ์กำหนดของ YouTube เป็นยังไงบ้างครับ ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้อัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับลงไป เพื่อที่จะให้ มีเพื่อนๆได้มารับชมแล้วก็ ติดตามในคลิปวิดีโอของเรานั้นนะครับ ให้ผ่านเกณฑ์ของ YouTube นะครับ ก็คือ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพัน Subscribe นะครับ แล้วก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับผมนะครับ เราก็ตั้งใจที่ ทำคลิปต่อไปนะครับทำคลิปลงมา เยอะๆนะครับ เพื่อที่คลิปเหล่านั้นนะครับจะได้เป็น ขุมกำลังสำคัญของเรานะครับ หรือเปรียบเสมือนก็คือมดงานของเรานั่นเองนะครับ ถ้าคลิปเราเยอะมีประโยชน์นะครับ โอกาสที่คลิปต่างๆที่จะสร้างรายได้ให้กับเราในอนาคตมีเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับเรื่องของการอัปโหลดคลิปลงวิดีโอนั้นนะครับผมสำหรับเพื่อนใหม่นะครับ ที่ อาจจะเพิ่งสมัครช่องมานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะได้ นำมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับคลิปจากช่องอดิศรชาแนลตลอดมานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
อย่าลืมกด subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศร Channel ด้วยนะครับ